มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนส่งแหลม มอริสันเข้า ไอซียู ตรวจพบเส้นเลือดสมองตีบ เสกโลโซส่งกำลังใจ ทำเอาแฟนๆตกใจไม่น้อยนะคะ หลังจากแนทณัชชา นวลแจ่มลูกสาวของแหลม มอริสันฉายากีตาร์คิงเมืองไทย ได้แจ้งข่าวว่าได้นำตัวคุณพ่อส่งเข้าโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน อาการตอนนี้ไม่สามารถลุกเองจากเตียงได้ ร่างกายซีกซ้ายไม่มีแรง และมีอาการชายังไม่สามารถช่วยตัวเองได้ ทั้งเรื่องของการเดินเข้าห้องน้ำ ซึ่งต้องมีคนพยุง หลังจากที่หมอได้ทำ ซี ที สแกน ใช้คอมพิวเตอร์เอ็กซเรย์สมองพบว่าเส้นสมองเลือดตีบ ทำให้สมองสั่งงานร่างกายข้างซ้ายไม่ปกติ หลังจากนี้ต้องทำกายภาพและทำการตรวจอัลตราซาวด์ที่หัวใจอีกครั้งหนึ่ง พบว่าไม่มีลิ่มเลือดที่บริเวณหัวใจ ขณะที่ Facebook ชื่อว่าเสกโลโซได้โพสต์ภาพของเสกโลโซ ป๋าแหลม นกบริพันธ์ พร้อมระบุข้อความว่าส่งกำลังใจให้พี่แหลม มอริสันครับ หลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไป ต่างก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นและส่งกำลังใจเป็นจำนวนมาก อาทิเช่นบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ หายไวๆนะครับ หายไวๆครับพ่อแหลม ขอให้ป๋าหายไวๆนะคะ และอีกมากมายค่ะ ส่งแหลม มอริสันเข้า ไอซียู ตรวจพบเส้นเลือดสมองตีบ เสกโลโซส่งกำลังใจให้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ